จุ๊กกุ่ย Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel นะครับ วันนี้ได้รับพัสดุนะครับจากพี่จุนะฮะ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้รับของจาก สาม เจ นะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ Return Racer นะครับ ตัวนี้ใครยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น C Wing นะครับ C Wing หรือ Z Wing Magnum นะครับ บอดี้สีทอง ล้อก็สีทองนะครับ ย้อนกลับไปดูได้อย่าลืมกดติดตามช่อง Jookkui Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ คลิปนี้สนับสนุนโดย สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive สมุทรปราการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด หนึ่ง หก ศูนย์ พี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive สมุทรปราการ อ่ะครับ เราก็มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ เอ่อ นี่ นี่ครับ อ่า ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ นี่ห่อมาอย่างดีนะครับ ติดติ๊กเกอร์มากล่องแข็งมากนะครับ นี่ ไม่มีบุบสลายใดๆนะครับ นี่ นี่ เรามาดูกันว่า วันนี้พี่จุส่งอะไรมาให้นะครับ อ่า เอ นี่ครับผม โอ้ พอดีกล่องเป๊ะนะครับ นี่ โอ้โห บอดี้ทองอีกแล้ว โอ้โห สวยงามครับ สวยงามมาก นี่น่าจะเป็น อ่า อะไรนะ God Burn Burning God Sun Burning God God Burning Sun อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้ ซีล ซีลมาด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่ะ จะบอกว่าตัวนี้ก็เป็นการ์ตูนนะฮะ การ์ตูนจากรวมเล่มเหมือนกันนะครับ เป็นการ์ตูนจากโคโรอันอานิคินะครับ นี่รวมเล่มเล่มสองนะครับ จะให้ดูก่อนว่าตัวนี้นะครับ God Burning Sun นี่นะครับ นี่คือกล่องนี้นะครับ นี่ตัวนี้ที่เห็น God Burning Sun ก็คือเนี่ยนะครับ Dash สองนะครับ นี่ หน้าปกนี้พอดีเลย Dash สองนะครับ God Burning Sun Dash สองอ่า Dash สามก็จะเป็น Shooting Proud Star นะครับสำหรับคนที่สงสัยคือเป็นรถตระกูล Dash นะครับยงคุโร่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็นการ์ตูนภาคใหม่แล้วเขาก็ดีไซน์รถทั้งหมดใหม่ด้วยนะครับ นี่ Dash สี่จะเป็น Canon D-Ball นะครับเคยรีวิวไปแล้วนานมากนะครับ ลอง search ดูนะครับใช้คำว่าจุ๊กกุ่ยแล้วก็อ่า Canon D-Ball Dancing Dividal ก็เคยรีวิวมาแล้วครับอันนี้เมื่อไม่นานมามาเท่าไหร่ซึ่งผมยังไม่มี Dash หนึ่ง Dash หนึ่งคือ Rising Emperor Emperor อะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับ Rise Emperor นี่ตัวนี้คือ Dash หนึ่งนะครับแต่เป็นบอดี้สีทองนะครับผมยังไม่มีพอดีเลยนะครับนี่แต่ว่าตัวนี้เป็นแถมการ์ตูนเล่มสองมาอยู่ในชุดนะครับเนี่ยโคโลโคโล comic นะครับนี่เสียงก็แก๊กนะครับข้างซ้ายหน้าตาเป็นอย่างนี้ข้างขวาเหมือนกันนะครับข้างล่างก็เป็นรูป dash dash วันนะครับ เก้าสี่หนึ่งแปดเก้าหกไม่ใช่มั้ง ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่รหัสเขา เอ่อรหัสเขาอยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยรหัสเขา ผมยังไม่เห็นรหัสเลยอ่ะปกติมันต้องมีรหัสนะครับ เดี๋ยวไว้ดูข้างในดีกว่าน่าจะอยู่ข้างในโอเคเรามา ตัดกันดูตัวนี้ สองพันห้าร้อย เยนบวกแวตนะครับนี่คือราคาที่ขายที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ลองสอบถามพี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel Drive ดูได้นะครับเป็นสปอนเซอร์เจ้าล่าสุดของผมนะครับ อ่าเราก็จะใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดนะครับอ่าเพราะเราจะเก็บไว้อย่าง สวยงามที่สุดนะครับอ่าจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าผมจะจะไม่อยากจะแกะด้วย <laughs> อ่าแต่เรามา ให้ผู้ชมจุ๊กกุ่ยดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่า จริงๆอันนี้แล้วพี่จุให้มาเป็นส่วนตัวนะครับก็อยากจะ เปิดให้ทุกคนดูกันนะครับจริงๆพี่จุเนี่ยเขาก็มีขายแต่ว่าตัวนี้ขายหมดไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากได้ก็ลองติดต่อไปอีกทีนะครับเผื่อเขาจะ นำเข้ามาอีกทีนะครับเพราะตัวนี้ประเทศบ้านเราไม่ขายนะครับบ้านเราไม่ได้นำเข้านะครับ อาจจะต้องไปหา ที่อะไรนะคีโนะคูนิยะนะครับซึ่ง น่าจะหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ หาซื้อไม่ได้เหมือนกันอันนี้พี่จุเอามาให้นะครับ อ่านี่พี่จุส่งมาให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกล่องที่แล้วเปิดมาก็คือจะมีกระดาษกับโฟมอยู่นะครับก็ค่อยๆเทออกมา นี่ครับนี่ นี่นะครับแล้วก็มี นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตัวกล่องก็ปกติธรรมดาข้างในสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือรวมเล่มนะครับเป็นการ์ตูน รวมเล่มเล่มสองนะครับซึ่งเล่มหนึ่งผมก็ยังไม่มี นะฮะต้องไปหาซื้อรวมเล่มเอานะครับนี่ นี่นะครับ นี่เป็นรถของเก่านะครับ ที่เขาจะเอามาทำใหม่นะครับ นี่ ก็เป็นการ์ตูนภาคใหม่นะครับ เป็นเนื้อเนื้อเรื่องใหม่จะไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับ สนุกสนานนะครับ <laughs> แล้วก็นี่เป็นแฟ้มขนาดนะ A เอ ห้า ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ นะครับ ก็คือนี่เป็น Dash วัน Emperor สี่เก้าหก นะครับ แล้วก็นี่อีกด้านหนึ่งก็เป็น นี่ครับ ทั้ง ห้า คน ห้า Dash นะครับ สวยงาม ไอตัวโฟมนี้คั่นไว้ให้มันยาวเฉยๆ แล้วก็นี่ครับ เป็นกล่อง กล่องที่ใส่รถมาเป็นขาวๆอย่างนี้เลย ไม่มี ไม่มีสกรีนอะไรเลยนะครับ นี่ โอ้โห สวยงามนะครับ โอ้นี่ ยางเป็นยางดำธรรมดานะครับ body นี้จะเป็นนี่ครับ Rise Emperor นะครับ พ่นทองนะครับ พ่นทอง ถ้าตัวปกติจะเป็นรหัส หนึ่งแปดหกสี่สาม นะครับ นี่ สองพันสิบห้า ทามิย่านะครับ นี่มีจุด มีจุดดำนิดนึง เนี่ย มี มีจุดดำนิดนึง สีทองอร่าม สวยงามมากนะครับ สวย สวยงามมากเลย วิงวิง โอ้โห ล้อนะครับ ล้อ เป็นล้อ ล้อโตนะครับ หน้าแคบหลังกว้างนะครับ ล้อออฟเซ็ตนะครับ นี่ มีออฟเซ็ตทั้งสี่ล้อนะครับ วัสดุ พี พี ครับ แต่ว่าพ่นด้านเดียว เป็นพ่นทอง หนึ่งสองสองหนึ่ง นะครับ หนึ่งไว้หน้า สองไว้หลังนะครับ นี่ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ นะครับ โครง เอ็ม เอ สำหรับคนที่ไม่รู้จัก เอ็ม เอ เนี่ย ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ ก็ออกมาประมาณปี สองพันสิบ กว่านะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าถือว่าเป็นโครงยุคใหม่นะครับ เป็นโครงยุคใหม่ เป็นชิ้นเดียวทั้งโครงนะครับ แล้วก็หนามากด้วยนะครับ ให้เฟือง สี่ต่อหนึ่ง มานะครับ น้ำเงินส้ม แล้วก็จระบีมอเตอร์สองหัวนะครับ อ่า แล้วก็แกนล้อสองอันนะครับ แล้วก็ตัว อ่า ไอ้นี่หลุดหมดเลย <laughs> ไอตัว roller นะครับ หลุดหมดเลยนะครับ อาจจะแบบว่าจากการขนส่งจากญี่ปุ่นมานะครับ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ใสนะครับ นี่ สติกเกอร์ใส เป็น Dash วัน นะฮะ Rise Emperor นะครับ Rise Emperor ตัวนี้นี่ครับ นี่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  เก้าสองสามแปดศูนย์ นะครับ เข้าใจว่าเป็นรหัสของตัวตัวนี้นะครับ เก้าสองสามแปดศูนย์ นะครับ นี่ แล้วก็มีคู่มือประกอบ Hyper Matte Gold Plate Kit นะครับ นี่ เก้าสองสามแปดศูนย์ นะครับ รหัสนี่นะครับ เป็นเหมือนตัวธรรมดา แต่ว่าจะเป็น Gold นะครับ Gold Plate Kit นะครับ ก็คือเป็น อ่า body สีทองนั่นเองนะครับ นี่ สวยงามมาก ขอบคุณพี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ Wheel อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ สวยงามมากจริงพอประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จริงๆพี่เขาขายหมดไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ลอง ติดต่อเขาดูนะครับเผื่อเขาจะหามาให้ใหม่ได้นะครับ นะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มินิ โฟร์ วี ได สมุทรปราการนะครับหรือโทรเบอร์ที่ขึ้นตามนี้นะครับนี่เบอร์นี้เลยนะครับพี่จุนะครับ สาม เจ Mini โฟร์ วี ได สมุทรปราการนะครับร้านเดียวกับน้องจืดจืดนะครับน้องจืดน้องจืดจืดคือคนที่ได้ที่หนึ่ง ที แม็ก นะครับใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้ครับเนี่ยครับ คลิป ที แม็ก นะครับ ที แม็ก คืองานที่มาแข่งกันในไทยนะครับน้องจืดจืดได้ที่หนึ่งไปนะครับลูกชายของพี่จุเองนะครับ สำหรับวันนี้ Jookkui ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่จุ สาม เจ Mini โฟร์ วี ได สมุทรปราการนะครับอย่าลืมกดติดตาม Jookkui Channel นะครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel นะครับคลิปย้อนกลับไปดูได้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe วันนี้ Jookkui ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมอย่าลืมติดตามตอนหน้าสวัสดีครับ